สวัสดียามสายๆครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องสวนบ้านรักนะครับ สำหรับเช้าวันนี้ผมก็จะมาเตรียมสปริงเกอร์ไว้ จะลงแปลงข้าวโพดแปลงที่สี่แล้วครับล็อกที่สี่ ทีนี้ ไอตัวมินิสปริงเกอร์ผมขาตั้งผมขาเสียบของผมเนี่ย ตัวสายเดิมเขาก็จะโดนอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าเราทิ้งไว้ในป่าหญ้าทิ้งไว้อะไรมันก็โดนหนูแทะโดนอะไรก็สายก็หมดสภาพ ผมก็จะมาเปลี่ยนสายออกนะครับผมสั่งสายมาใหม่แล้วเมื่อกี้ผมก็ลองต่อไปสักพักแล้ว เป็นหลายสิบอันแล้วอันนี้คือเขาเรียกว่าสายไมโคร พี อี สายไมโคร พี อี นะครับ ขนาดที่ผมใช้ก็คือ ห้าทับเจ็ดนะครับห้าทับเจ็ดหมายความว่ายังไง หมายความว่ารูท่อข้างในเนี่ยครับห้ามิลลิเมตรส่วนความโตนอกนี่คือเจ็ดมิลลิเมตรเพราะว่า เขาก็จะมีความหนาของท่อนะครับฝั่งละมิลฝั่งละมิลก็จะบวกกันก็จะเป็นเจ็ดมิลลิเมตรพอดี และก็สิ่งที่ต้องใช้อีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้ครับ เป็นข้อต่อตรงของ สายไมโคร พี อี นะครับอันนี้คือขนาด สี่ห้าเขาว่าสี่ห้าก็คือ สี่ถึงห้า มิลลิเมตรนะครับ สำหรับเสียบท่อที่มีรูโตในนะครับรูท่อ สี่ถึงห้า สี่ถึงห้า มิลลิเมตร วิธีการใช้ข้อต่อตรงสำหรับสายไมโคร พี อี นะครับก็คือเสียบเข้าไปเลย แค่นี้เสร็จแล้วครับก็จะแน่นไม่หลุดไม่รั่วนะครับเพราะว่าสายเขาก็จะรัดเข้าไปมันจะเป็นหัวลูกศร เสียบข้อต่อตรงนี้แล้วนะครับข้อต่อตรงนี้จะไว้ไปเสียบเข้ากับสาย พี อี นะครับสายท่อ พี อี ที่จะวางระบบน้ำ จากนั้นเราก็กะระยะ กะระยะว่าเราจะใช้สายเท่าไหร่ตัดเลยครับ ใช้มีดธรรมดานี่นะครับตัด การต่อเข้ากับหัวมินิสปริงเกอร์นะครับก็เสียบเข้าเลยเหมือนกับข้อ ต่อตรงเมื่อกี้นี้อันนี้ก็จะเสียบยากหน่อยเพราะว่าตัวหัวมินิสปริงเกอร์เขาก็จะใหญ่กว่าข้อต่อตรงหน่อยนึงครับก็เสียบเข้าไปเลย หมุนหมุนหน่อย เรียบร้อยแล้วครับแน่นครับไม่มีหลุดไม่มีรั่วการันตีครับ ประกอบขาเสียบ เสร็จแล้วครับเวลาเราจะใช้เราก็เจาะท่อน้ำของเรานะครับท่อ พี อี แล้วก็หัวเนี่ยเสียบลงไปเลยก็เสร็จมันก็จะรัดกันแน่นพอดีไม่มีรั่วไม่มีซึม สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจสายไมโคร พี อี และข้อต่อตรงท่อไมโคร พี อี นะครับกดสั่งซื้อในตะกร้าสีเหลืองได้เลยพอเป็นค่าขนมเจ้าตัวเล็กครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ